หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมที่ถูกมีคุณภาพปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ผมขอเสนอเพจพ่อมด Clever Pay การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า สามแสน คน เติมง่าย เติมไว สะดวกปลอดภัย พร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อม Code ส่วนลด KHAZIX นำไปใช้เป็นส่วนลดเพิ่มได้อีกนะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ และอย่าลืมใส่ Code KHAZIX เพื่อนำไปเป็นส่วนลดต่อแบบจุกๆ แล้วทางสปอนเซอร์เขาก็ได้จ้างผมต่อนะทุกคน Shark Premium แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งในราคาสุดคุ้มสุดประหยัดไม่ว่าจะเป็นตัวของ Netflix YouTube Premium Disney Plus และอื่นๆอีกมากมาย สามารถเลือกรับชมได้ทั้งมือถือ iPad และบนคอม หรืออยากจะรับชมพร้อมกับครอบครัวที่บ้านบนทีวี มีทั้งโปรรายวันและรายเดือนพิเศษตอนนี้กับโปรหัวบ้านถาวรในราคาสุดคุ้มเพียง หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น หากใครสนใจสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอนี้แล้วไปสมัครกันได้เลย โปรโมชั่นดีๆ ราคาถูกๆแบบนี้ต้อง Shark Premium เท่านั้น โอเคครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม The Origin WildRift กันอีกเช่นเคยนะครับ แล้วในวันนี้นะผมจะพาเพื่อนๆนะ มาแนะนำ ห้า แชมเปี้ยนในตำแหน่งของ Support ที่น่าเล่นใน patch หกจุดสาม กันนะ ก็จะมีตัวอะไรกันบ้างเนี่ยก็เดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้เนาะ แต่ก็อย่าลืมนะครับผมว่าคลิปที่ผมแนะนำในวันนี้นะครับผมเป็นคลิปที่ผมจัดขึ้นตามความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ ถ้าผิดพลาดประการใดหรือไม่ถูกใจใครก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเค จะมีตัวอะไรกันบ้างนะครับของตำแหน่งของ Support ห้า ตัวนะที่ผมเลือกมาในวันนี้มาดูกัน แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปรับชมกันเนี่ยก็ฝากกดไลค์ครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ถ้าทุกคนทำเรียบร้อยกันหมดแล้ว มาเดี๋ยวเรามาดูกับอันดับที่ห้าของเราเลยในคลิปนี้ แชมเปี้ยนอันดับที่ห้านะครับผมโอ้โหตัวนี้ที่ผมขอไว้ที่ห้าเลยเพราะผมพูดตลอดนะเวลาแนะนำ support นะแล้วก็ยังเป็นตัวละครที่ยังเก่งอยู่ครับสำหรับตัวของ ลูลูนั่นเองนะครับผม ลูลูเนี่ยเป็นหนึ่งตัวละครนะครับผม support ที่ยังถูกแบนใน meta นี้อยู่นะด้วยความที่ว่าตัวของเขานี่มีความปั่นป่วนใน teamfight สูงนะครับผมมีการแบบว่า skill buff เพื่อนหรือเสกฝั่งตรงข้ามให้เป็นใบ้ได้นะครับผมให้โล่ได้แล้วก็มี skill ในเรื่องของการเด้งเลือดแล้วก็ทำ ซี ซี กับตัวละครหนึ่งตัวได้ด้วยเนาะตัวของลูลูเนี่ยเป็นอ่า support sup เลี้ยงที่เป็นที่แบบว่า the best มากๆเลยฉายาของเขาก็คือลูลูกินกับอะไรก็อร่อยนะครับผมหยิบมากับ carry ตัวไหนก็ได้นะโดยเฉพาะตัวของทวิตกับตัวของเวนกับจิงเนี่ยทิซาน่าอีกตัวหนึ่งเป็นตัวละครพวกนี้หยิบมานะจะดึงศักยภาพของ carry เหล่านั้นได้ดีมากๆถ้าเกิดเรามีลูลูเป็น support นะแล้วก็ตัวของลูลูเนี่ยเล่นไม่ยากด้วยนะครับผมเหมาะสำหรับมือใหม่สาย support ที่อยากจะหา sup เลี้ยงที่ๆสักตัวหนึ่งมาเลี้ยง carry ของเราให้เกิดนะตัวของลูลูเนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์มากๆ ตัวละครตัวต่อมานะครับผมโอ้โหตัวนี้ก็เรียกได้ว่าสร้างความปั่นป่วนมากๆนะเป็นตัวละครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะครับในตำแหน่งของ support นั่นก็คือตัวของ ซีเลียนนะครับผม ซีเรียนเนี่ยเป็นตัวละคร support ประเภทแบบแนวแนวป่วนใน teamfight เนาะแล้วก็เป็นตัวละครที่มี skill ที่สามารถ save นะครับผมเพื่อนร่วมทีมได้ดีมากๆจาก skill ultimate ของเขานั่นก็คือการชุบชีวิตนั่นเองนะครับผมก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเราใส่ effect ulti ให้กับใครแล้วศัตรูตัวนั้นนะครับเพื่อนของเราโดนศัตรู burst ตายนะครับผมก็จะทำการฟื้นนะครับผมคืนชีพกลับขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะและตัวของซีเรียนเนี่ยก็มี skill ในเรื่องของการปั่นป่วนในเลนไม่ว่าจะเป็นตัวของ skill ที่หนึ่งที่ปาระเบิดนะถ้าเกิดโดนซ้อนกันสองอันก็จะเป็น stun ได้มี skill นะครับที่สามนะครับผมที่สามารถแบบอ่าเพิ่ม buff ความเร็วเคลื่อนที่ให้กับเพื่อนร่วมทีมของเรานะแบบวิ่งไวมากๆ แล้วก็จะมี skill ที่สองที่เป็น skill ที่ค่อนข้างปั่นป่วนมากๆ ในเรื่องของการที่จะทำให้สร้างนะครับผมพื้นที่กาลเวลาขึ้นมานะจะ slow ศัตรูอย่างหนักหน่วงรวมถึง slow skill ของศัตรูที่พุ่งผ่านเข้ามาด้วยนะเป็น skill ที่สร้างจังหวะแล้วก็เปลี่ยนแปลงเกมได้ค่อนข้างดีมากๆ ถ้าเกิดหาจังหวะใช้ให้ถูกนะ ตัวของซีเรียนเนี่ยเป็นหนึ่งตัวละคร support เนี่ยที่ยังถูกแบนใน meta นี้แล้วผมบอกเลยว่าสาย assassin ไม่ชอบ sup ตัวนี้อย่างมากนะ เพราะมันทำให้การล้วงของเราเนี่ยยากขึ้นนะครับจากการใช้ skill ultimate คืนชีพ เอ ดี ของเขานั่นเอง อีกหนึ่ง support นะครับผมที่อยากจะแนะนำให้กับเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับก็คงเป็นตัวของ นามินั่นเองนะครับผม นามิเนี่ยเป็นตัวละคร support อีกหนึ่งตัวที่อยู่คู่มากับตัวของลูลูเนาะ skill ของเขาเนี่ยเป็น skill ที่สามารถกดดันเลนได้นะครับผมแล้วก็สามารถเปิด teamfight set teamfight ได้ค่อนข้างดี มี heal มีการ buff damage ให้กับ carry ของเราจาก skill ที่ สาม มี skill ที่หนึ่งที่แบบเป็น ซี ซี ยกเป็นฟองได้เนาะแล้วก็ ultimate นะครับผมสุดขี้โกงอย่าง Tidal Wave ที่ทำการแบบสร้างคลื่นสึนามิเข้ามาแล้วทำการกระแทกศัตรูทุกตัวที่คลื่นพุ่งผ่านแล้วนะครับผมและ passive ของเขาที่เวลาตัวของนามิใช้ skill ใส่เพื่อนร่วมทีมนะครับหรือตัวเองก็ทำให้ตัวเองวิ่งไวขึ้นนะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆเลย แต่ว่าตัวของนามิเนี่ยเป็นตัวละครที่อาจจะเล่นยากสักนิดหนึ่งจาก skill ที่หนึ่งของเขาถ้าเกิดเราฟองไม่แม่นเนี่ยเราจะเสีย skill ซี ซี ไปหนึ่ง skill เลยนะอันนี้ก็อาจจะต้องฝึกเล่นกันสักนิดหนึ่งเนาะแล้วก็ตัวของนามิเป็นตัวละครที่ค่อนข้างบางนะถ้าเกิดเดินหลุด position นิดนึงเนี่ยอาจจะโดน burst ตายได้นะครับตัวของนามิเนี่ยมี skill นะครับผมที่ครบเครื่องก็จริง แต่ก็ยังมีข้อเสียอยู่นะเป็นตัวละครที่น่าเล่นใน patch นี้ แต่ก็ควรไปฝึกนะครับผมในเรื่องของการใช้ skill หนึ่งให้มันแม่นๆก่อนนะแต่ถ้าเกิดเราใช้ skill หนึ่งแม่นอยู่แล้วเนี่ยก็บอกได้เลยว่าตัวของนามิเป็นอีกตัวละครที่สามารถหยิบมาเล่นได้ตั้งแต่ rank ล่างๆยัน rank Challenger กันเลยทีเดียว ตัวละครตัวต่อมานะครับผมโอ้โหตัวนี้นี่เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่อยู่คู่กับตัวของลูลูตัวของนามิมานะนั่นก็คือตัวของ มิริโอนั่นเองนะครับผม มิริโอเนี่ยเป็น support ที่โดนคนดูหมิ่นมาตั้งแต่ตอนตัวนางเข้ามาแรกๆแล้วนะแต่จริงๆเนี่ยตัวของมิริโอเนี่ยเก่งมากนะครับผมจากความสามารถของ skill ในเรื่องของการ buff ระยะโจมตีให้กับ เอ ดี Carry หรือผู้ร่วมทีมของเรา มันจะทำให้ตัวละคร carry ที่ตีไกลอยู่แล้วเนี่ยตีได้แบบโคตรไกลเลยครับผม combo basic basic เลยก็จะเป็นตัวของเคทลินกับตัวของมิริโอ หรือตัวของ Jinx นะครับผมแล้วเป็นตัวของ Twitch ตัวของ Tristana อะไรพวกนี้หยิบตัวละครพวกนี้มาเนี่ยจะทำให้ตัวของมิลิโอเนี่ยเพิ่มศักยภาพให้ carry เหล่านั้นได้ดียิ่งขึ้นเข้าไปอีกนะเรียกได้ว่าพอ buff skill ให้แล้วเนี่ยมันยิงป้อมแบบนอกระยะได้เลยนะครับผมแล้วช่วงท้ายเกมไปเนี่ยก็จะทำให้ตัวของเราเนี่ยกับ carry ของเราเนี่ยอยู่นอก position แล้วทำให้ฝั่งตรงข้ามมาเข้ามาล้วงไม่ได้ถ้าเกิดทีมกันดีๆแล้วเราหาจุดยืนดีๆเนาะนอกจากนี้ตัวมิลิโอนะครับผมก็ยังมี skill ในเรื่องของการให้โล่เพื่อนร่วมทีมอีกแล้วก็มี skill นะครับผมที่ทำการกระแทกศัตรูจาก skill ที่หนึ่งได้นะเป็น ซี ซี เอาไว้ขัดเนาะและตัวของมิลิโอก็ยังมีจุดเด่นอีกเรื่องหนึ่งก็คือการล้าง ซี ซี นั่นเองนะครับผมจากการใช้ skill ultimate นะครับผมที่ทำการ heal เพื่อนร่วมทีมแบบ heal ทั้งทีมเลยแล้วก็ล้างเอฟเฟกต์ ซี ซี stun slow ทุกอย่างนะครับผมจัดได้ว่าค่อนข้างดีมากๆนะครับผมตัวของมิลิโอเนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นไม่ยากไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยครับผมก็แค่ buff ให้ทีมนะครับผมเลี้ยง carry ของเราดีๆกด skill สองหรือ skill ultimate ให้ถูกจังหวะนะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สามารถช่วยทีมได้ดีมากๆและเก่งสุดๆใน meta นี้ และตัวละครอันดับที่หนึ่งของเราในคลิปนี้นะโอ้โหตัวนี้นี่ไม่พูดก็คงไม่ได้นะเพราะพี่แกโหดจริงๆนะนั่นก็คือตัวของบราดนั่นเองนะครับผม เอ บาดเนี่ยเป็น support ที่ อ่ามีความปั่นป่วนใน teamfight ค่อนข้างสูงนะครับผมแล้วก็เป็นตัวละครที่ แบกทีมแล้วก็สร้างจังหวะแล้วก็สร้างความจี้หายให้กับทีมได้เช่นกันจาก skill ultimate ของเขาเนาะก็คือ ultimate ของบราดเนี่ยมันจะทำให้ศัตรูที่โดนเนี่ยกลายเป็นตัวทองก็คือเป็นอมตะหรือเอฟเฟกของซอนยานั่นแหละแต่ถ้าเกิดโดนหลายๆตัวเนี่ยก็คือมันจะสร้างแบบเอฟเฟกตัวทองทั้งทั้งแต่ว่าทุกตัวที่อยู่ในระยะของ skill เลยนอกจากนี้มันยังทำตัวทองให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ด้วยแล้วก็ทำให้กับป้อมได้ทำให้กับ object ได้ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างปั่นป่วนมากๆนะข้อดีของ skill ulti เนี่ยถ้าเกิดใช้ได้ถูกจังหวะเนี่ยเราสามารถใช้ทำ ซี ซี เพื่อรอให้ศัตรูเนี่ยโดน ซี ซี เนี่ยแล้วเราก็เดินเข้าไปรอเตรียมใช้เอาโถม skill ใส่หรือ set fight ได้เนาะหรือในกรณีที่แบบปาใส่ตอนที่จังหวะกำลังเปิดอาฝั่งตรงข้ามกำลังเปิด object อยู่เนี่ยเราก็ปายิง ulti ไปเพื่อยื้อเวลาทำให้เพื่อนของเราเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในหลุมบารอนหรือหลุมมังกรทันนั่นเองเนาะนอกจากนี้นะเนี่ยก็ในกรณีที่แบบ carry ของเราหรือเพื่อนร่วมทีมเรากำลังโดนโถมในป้อมกำลังจะโดนฆ่าเนี่ยเราก็สามารถแบบ ulti ไปช่วยได้นะครับผมเป็น skill ที่ค่อนข้างจะสารพัดประโยชน์แล้วก็เป็นดาบสองคมนะถ้าเกิดใช้ผิดวิธีก็สร้างความจี้หายให้กับทีมได้เช่นกันนะมี skill ที่หนึ่งนะครับผมที่สามารถ stun ศัตรูได้ถ้าเกิดยืนต่อกันแล้วก็จะมี skill ที่สองที่แบบวางจานข้าวหมาเอาไว้นะพอเพื่อนเราไปเดินเหยียบเนี่ยก็จะ heal แล้วก็เพิ่มโบนัสความเร็วเคลื่อนที่ให้แล้วก็จะมี skill ที่สามนะที่ทำการเปิดประตูมิติจะทำให้เราข้ามสิ่งกีดขวางได้แล้วก็พาเพื่อนเราข้ามได้ด้วยเป็น skill ที่ดีแต่ก็เป็นดาบสองคมเช่นกันถ้าเกิดใช้ผิดวิธีเนี่ยข้ามไปหาฝั่งตรงข้ามแล้วฝั่งตรงข้ามรอรับนะโดนโถม ซี ซี ไต่นะครับตายเอสนะครับผมเกมพลิกกันเลยทีเดียวเชียวก็ต้องระวังกันด้วยเนาะแล้วก็ตัวของบาทเนี่ยเขาจะมี passive ที่แบบเดินเก็บนะครับผมลูกกระจอกของเขานะพอเก็บเสร็จแล้วเนี่ยตัวของเขาก็จะวิ่งไวเรื่อยๆนะแล้วก็จะเก็บ passive นะพอเก็บ stack ครบเนี่ยตัวของเขาเนี่ยก็จะทำการโจมตี auto เป็นแบบ เอ โอ อี ด้วยนะเป็นอีกหนึ่ง support นะครับหนึ่งตัวที่มี damage ค่อนข้างจัดจ้าน มากๆเลยนะครับผมสามารถช่วย carry ทำ damage ได้ค่อนข้างดี บางทีไปนะท้ายเกมไปเนี่ยตัวของ Bard สามารถ burst carry หรือ trade กับ carry ให้ตายได้เลยนะครับผมโดยที่ไม่ต้องมีตัวของ carry มาช่วยเลยสำหรับตัวของ Bard นะครับ เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับห้า Support ที่ผมแนะนำให้กับเพื่อนๆในคลิปนี้นะ ถูกใจเพื่อนๆกันหรือเปล่านะ แล้วเพื่อนๆคิดว่ามีตัวไหนอีกเนี่ยที่น่าสนใจใน patch นี้ก็ลองมาคอมเมนต์กันได้นะเอาจริงๆมันมีอีกเยอะเลยนะครับผมแต่เอาแค่ ห้า ตัวก็พอเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าจะได้ประโยชน์กันนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ถ้าผิดพลาดกันใดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ สามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้ ไม่ว่าจะเป็นโหลด Super Thanks จากทาง YouTube หรือลิงก์ donate ที่อยู่ใต้ description เลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม